หากไม่ยากจนก็ไม่รู้ใครที่จริงใจ หากไม่ยากไร้ก็ไม่รู้ใครที่รักแท้ หากไม่ย่ำแย่ก็ไม่รู้ใครเป็นเพื่อนตาย หากไม่เจ็บไข้ก็ไม่รู้ใครที่อยู่เคียงข้างเรา ยามเจ็บไข้จะรู้ได้ว่าใครรัก ยามทุกข์หนักจะรู้ได้ใครสงสาร ยามยากจนจะรู้ได้ใครให้ทาน ยามเบิกบานจะรู้ได้ใครยินดี ยามทุกข์ใจจะรู้ได้ใครช่วยแก้ ยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหน่ายหนี ยามเศร้าโศกจะรู้ได้ใครปราณี ยามไม่มีจะรู้ได้ใครเพื่อนเรา มองโลกด้านดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณ มองโลกด้านร้ายกายกลับ ใจรับแต่เรื่องเคืองขุ่น เหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญ ชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย